หาถุงจะขาย 5,000
อ๋อ ฝันว่าเขาเจ้าเอาเขามาขายให้ ให้จักถุงแม่
หาถุง
ห้าถุง
เพิ่นจะเอาเงิน5,000ยายว่ามันเป็นไปได้บ่เงิน5,000นี่มันซื้อข้าวได้50พู้นเด้ยายว่าถังละร้อยยายตอบเขาเจ้าน่ะ
โอ้แม่ก็เลย
บ่บ่เพิ่นว่า
ค่ะ
เอาอันหาถุงเหนียว5,000มาซูซูซี่อยู่หั่นแหละ
ค่ะ
แล้วยายก็
หาถุงเอาห้าพันบ่แม่
จ้า
ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ค่ะ
หมู่เขาก็ไข้ยายก็ไปเบิ่งจ้ะ
บ่ จ้ะแม่สวัสดีค่ะ
อ้าว จ้า บัดทีนี้เราไปเราก็ไป อั่นเพิ่นซะก่อนเนาะไปไหว้เพิ่น
จ้ะแม่ โอ้บายบายเข้าไป
ไปไหว้จั่งขอ แต่เก่านั่น อั่น เราบ่ทันเลี้ยงเดะไปขอน่ะเลี้ยงขอได้เราจั่งเลี้ยง
โอ้ขอได้นะจังเดียว
ตอนยามมื้อแลงน่ะ
ค่ะ
ยายสิขอเองให้แต่เบิ่งบัดเบิ่งเสี่ยงเซียมซีน่ะ
เฮาเฮาเฮาสิไปเอาตอนกลางเว็นหรือตอนกลางคืน
บ่แต่คือเก่ายามส่ำเก่า
ไปกลางเว็นยามมื้อแลงน่ะบ่
แม่น
โอ้
บ่ต้องเอาไป อั่นมันหยัง
อ้าบ่เป็นหยังบ่ต้องเว้าถึงอันนั้นเนาะไปแบบเงียบๆเราเนาะแม่เนาะนะคะ
จ้ะ มัน มันขะยองขะแยงเพิ่นก็ลำบากเพิ่นผู้อันนี้
อืม ค่ะ
ยายก็สิขอเสียงเอาแล้วจั่งให้เพิ่นให้แล้วเราจั่งเลี้ยงเพิ่น
FC ว่าพากันซีมหยังคือคอยแต่ <laughs> ย้าน FC บ่ได้ยินพี่น้องอะ
บ่แม่น เราต้องเว้าอันนี้จ้ะ
อันนี้หมายความว่าอันแม่เว้าสู่ฟังพี่น้อง
เว้าสู่ฟัง
ว่าคันไปเอาเลขเนี่ยคือให้ไปแบบเงียบๆมีสมาธิจั่งซี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ให้ไปเอาแบบมีสมาธิเนาะ
จ้า
นะคะ
บ่ต้องอันนี้
สำหรับงวดนี้แม่สวนก็จะฝันแบบใดนะครับ
เพราะว่า
จะไปติดตามรับชมรับฟังกันเด้อครับ
เพิ่นให้อยู่แล้ว
ยายก็ฝันแม่นอยู่เดะเนาะฝันได้ปลาสามคุเขาเอามาเอาไปสองผัดไปตีเป็นสอง
อืม ค่ะ
ซื้อเอาสามแปดแปดสามแล้วก็แล้ว
แม่สวนสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
แม่ก็ว่าแม่ฝันแม่นอยู่พี่น้อง
สวัสดี
แม่นอยู่จ้า
ค่ะ อืม
ซื้อบ่ได้ซื้อเนาะ
ค่ะ
กับข้าว
อืมก็มันก็คาดบ่ถึงเนาะค่ะแม่เนาะ เพราะว่าเราไปเน้นว่าปลาสองคุก็เลยเอาเป็นสองแปดแปดสองแม่นบ่ล่ะ
อืม จ้า
อืม
สองหนึ่งเป็นสองก็บ่เอาเนาะ
ค่ะ
ได้เลขแม่นแม่นนี่บัดนี้ไปยามมื้อแลงสิแต่งท่าส่ำให้มาโลดส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ วันวันที่ยี่สิบเจ็ดอีแม่ว่า
ยี่สิบเจ็ดต้องมานะจ้า
แม่ แม่งวดที่ผ่านมาไปส่งมาจากไสแม่
อันยายก็ฝันแหน่แล้วก็ไปเอานำอั่น
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนแหน่
ค่ะ
อืม
คันแม่ก็อธิษฐานเอาเนาะ ลงไปก็ไปขอ
ครับ
ค่ะ
อธิษฐานเอานำเพิ่น เพิ่นก็ให้
ครับ เพิ่นก็ใจดีเนาะแม่เนาะ
อืม ไปครั้งแรก
โอ๊ย ผู้งามคือหยังนี่เนาะ แม่ตะเคียนน่ะ
ค่ะ
บ่ครับ
จ้ะ
เพิ่นหั้นงามอีหลีเนาะค่ะเนาะ
อืม
งาม
คนงามพร้อมแม่ตะเคียนน่ะ
แม่น
ค่ะ
ใส่ชุดสีชมพูเนาะ เพิ่นเพิ่น
ครับ
ยิ้มไปลอยอยู่บัดนี้
ว่ากัน นะ
ไปขอเพิ่นมาจักงวดอะแม่
บ่ทันได้พอนี่ล่ะงวดที่แรกไป
โอ้ไปงวดแรกเพิ่นก็ให้เลย
ให้เลยตรงตรงเนาะ
เพิ่นให้ตัวใดก็แม่
แม่นค่ะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งตรงๆเลย
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ไป อันเลขยายฝันน่ะสองแปดเนาะ
ค่ะ
อืม
สองแปดกับเก้าสอง
ครับ
ความจริงอะอันแม่ว่ามันมีอยู่สามคุอยู่
มันเข้า
แต่ว่าอั่นเอาสอง
อ๋อเพิ่นมาขอแบ่งว่าคุให้แหน่ คุสิใส่ปลา มันเหลือหลายแล้วปลายายเอาสองคุ
ค่ะ
คุสามนี่เอาเลยเอาให้เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นมาขอ
อืม เป็นปริศนา
ยายเลยซื้อสองแปดแปดสอง
ครับ
เลยบ่ได้
สามแปดเพราะบ่ได้คิดว่าเขาเอาไปก็เลย
ครับ
เนาะ
บ่ได้นับคุตัวอีกตัวหนึ่งใส่
นับคุใส่
ถ้าแม่นนับใส่นี่สิเป็นสามแปดแม่นบ่คะแม่
อืม
แม่น
อืม
แสดงว่าคุณแม่ฝันแม่นอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นเดะ
ครับ
แม่สวนนะคะ ฝันแม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะอืมวันนี้ก็อีแม่นี่สิเป็นคนมีเส้นในเวลาไปแล้วเพิ่นเพิ่นสิ
ถ้าไปวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เราก็ต้องไปเนาะ
ครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
จ้ะ
อืม ไปขอกับแม่ตะเคียนคือเก่าบ่แม่อืม
จ้ะ เพิ่นบ่สูบยาเราก็เอาแต่คำหมากคำพลูกับน้ำหวานกับอิหยังก็ได้
อื
ครับ
มผลไม้
ผลไม้แล้วก็เรา
น้ำแดงเนาะ
น้ำแดงแล้วก็ถวายเพิ่น บ่ทันถวายเราขอแล้วซะก่อน
กับดอกไม้เนาะ อ๋อ
ขอแล้วแล้วให้ได้เลขเราจั่งเลี้ยง
ครับ
อ๋อ
จบ
ตอนนี้เราเอาแต่น้ำไปไหว้เพิ่น
แม่น
กับไอ้ธูปเทียน
เทียบเทียนแล้วก็อันนี้จ้ะ
ดอกไม้เท่านั้น ค่ะ
แต่งขันห้าเพิ่นบ่ครับแม่
แต่งขันห้า
แต่งขันห้าแต่งไปแต่บ้านก็ได้
อ๋อครับ
จ้ะเอาไปแต่เฮือนพี่ละก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะเราบ่ไปเอาของเพิ่นเนาะ
นะคะ แต่ว่า
ครับ ต้องเตรียมไว้จากบ้าน
ลักษณะของคุณแม่นี่เราสิเป็นคนที่มีเส้นเด้อีแม่นี่สิเป็นคนมีเส้นเนาะ
จ้ะ
เกี่ยวกับสมมุติว่าไปปุ๊บนี่เพิ่นเคยมาเข้าฝันแม่ได้เนาะค่ะเนาะ
ก็เข้ามาตั่วจั่งได้เลขสองแปดแปดสอง
ค่ะ ค่ะ อืมเพิ่นก็มาเข้าฝันเนาะ
ก็จั่งว่าเลาพาฟ้อนฟ้อนอ่อนฟ้อนอ้อหยังไปข้อยสิไปฟ้อนจั่งซั้น ข้อยบ่ได้มีเหล้ากินยาอิหยัง
เพิ่นฮอดสอนให้ฟ้อน
มาสอนให้ฟ้อนให้เฮ็ดจั่งใดก็ให้เฮ็ด เฮ็ดจั่งสิเฮ็ดใบ
ค่ะ
ให้ฟ้อน เพิ่นอยากประแป้งเพิ่นอยากอันนี้
อืม เพิ่นให้ฟ้อนให้ฟ้อนเอา
แม่น
แต่ว่าเราก็อาจจะบ่ฉลาดเนาะแม่เนาะ
คันได้นั่น บ่แม่นบัดนี้ต้องอธิษฐานเอาว่าคันถ้าถูกใหญ่ใหญ่นี่ให้ตรงตรงนี่ก็สิเอาไปฟ้อนเลยแหละ
อืม อืม
ฟ้อนอยู่จักคราวแล้วเลี้ยงแล้วก็ฟ้อนเพิ่นยามมื้อแลงเราได้
ค่ะ
ขอได้เราก็เลี้ยงเพิ่นเราจั่งมาได้ดอก
ค่ะ
แม่ฟ้อนถวายเพิ่นเลยบ่ครับ
จ้า
ใส่
อื
ยายสิฟ้อนเอง
ชุดงามเด้บ่ได้ว่า
มครับ
อั่นใส่ชุดธรรมดาเด้
ชุดธรรมดาก็ได้ อันใดก็ได้
ครับ
บ่
ว่าแต่แต่ฟ้อนถวายเพิ่น
คันถูกคันถูกหลายก็ต้องแต่งเต็มยศจักหน่อยแหล้วชุดผู้ไทยเราจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น
นะคะมันก็สิสวย
เลามักจั่งซั้น
อืม
แม่ตะเคียนนี่เลาคนผู้งามเดะ งามแท้เนาะ
ครับ
เพิ่นมาเข้าฝัน
แม่น
งามคือเก่าบ่แม่
งาม อั่น นอนอยู่ก็อยากพาฟ้อนแหม ยายนอนอยู่ยายก็อยากลุกฟ้อนแหม
ค่ะ อืม
ฟ้อนจั่งใดยายบ่เคยฟ้อนจั่งซี้ว่าเลาก็บอก ฟ้อนเฮ็ดอ่อนอ่อนเลาว่า
เพิ่นมาเพิ่นมาจักคนค่ะแม่ตะเคียนมาสองคืออยู่ในเราเห็นน่ะบ่
สอง แม่น
อืมค่ะ
รู้จักชื่อเพิ่นอยู่บ่แม่
เอ้า ก็แม่ตะเคียน แม่
บ่ครับ มันบ่มีชื่อเนาะ
อ่ะฮู้ฮู้แต่ว่าแม่ตะเคียน แต่ว่าชื่ออั่นนามนามชื่อเล่นเพิ่นนั่นน่ะบ่
อ๋อ
นำบ่รู้เพิ่นก็ชื่อตะเคียน
ฮู้เนาะแม่เนาะ
ครับ
ไผไปเพิ่นก็ได้แม่น
เจ๊ตังก็บ่รู้คือกันค่ะเรายังยังบ่ได้สนิทกับเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันได้บอก
เพิ่นก็เอิ้นแต่แม่ตะเคียน
แต่ว่าบ่แน่เด้ออั่นแม่เลาซื้อได้อาจจะแบบบอกเพิ่นแม่ในมื้อหน้าก็ได้
อือ โอ้คันยายบ่สับเผานำโต โตอันอื่นก็บ่แหล้วเนาะก็ได้แหล้วเต็มเต็มสอง
อืม ค่ะแม่
ครับ
เด้งพู้นแหล้ว
แม่บัดนี้งวดนี้ได้ยินข่าวว่าแม่ฝันนี่ฝันว่าจั่งใดก็ค่ะ
ฝันว่าได้ข้าวห้าถุงเพิ่นจะขายห้าพัน เอ้า ข้าวห้าถุงคือสิขายห้าพัน ราคามันอยู่หั้นระหว่างยายน่ะตีห้าศูนย์
อืม ข้าวห้าถุงจะขายห้าพัน
ห้าถุงจะขายห้าพัน
ค่ะ
ห้าพันห้าศูนย์ตั่ว
ผู้ใดเป็นผู้เอามาขายคุณแม่คะ
ก็บ่รู้ผู้เอามานั่น แต่ว่าเขาอยากขายห้าพัน
ในฝันนั่น
ครับเข้าห้าถุง
ผู้อยู่ในฝันน่ะแม่นบ่
จ้ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะโอ้ผู้หญิง
แม่หญิง
ข้าวห้าถุงจะขายห้าพันแปลว่าจั่งใดน้อท่านผู้ชม
ห้าศูนย์ก็ยังว่า
แม่ตีห้าศูนย์เลย
บ่
จ้ะ
ครับ แม่ฝัน
ห้าศูนย์
ฝันเอง
ฝันมือใดแม่
มื้อคืนวานนี้
อืมวันพระพอดีเนี่ย
แม่น
อืม
ค่ะ
เข้าห้าถุง
ฝันเมื่อคืนนี้
ข้าวห้าถุงอยากขายห้าพันก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าตั่วจ้ะ แต่ข้อยฟ้อนอยู่จั่งซี้ยังไปออกเลขลาวฟ้อนอยู่จั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้
ครับ
บ่
ข้อยฟ้อนอยู่ผู้เดียวอยู่เรือนน่ะ มันออกเลขลาว
เอา โอ้มันเหมือนบอกเลขไปนะบ่
เลขลาวออกมื้อใดเขาถูกมื้อวานรึมื้อซืน เลขลาวห้าศูนย์
เลขตัวใด
สิบห้ามันออก
โอ้ มันออกก่อนนั่นน่ะค่ะ
ห้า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 มันออกห้าห้ามั้นออก
โอ ค่ะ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  โอ้ถ้าแม่นว่านั่นก็ต้องอันซื้อตำลาวตำน้อยไว้เนาะ
แม่น อันนี้โลด
ค่ะ
อยู่ซื่อซื่อก็ลุกมาฟ้อนฟ้อนบัดเลขออกฟ้อนกลางวันเดะบ่แม่นฟ้อนกลางคืน
ฟ้อนกลางเว้นอีกต่างหาก
แม่น บ่รู้จักว่าเลขอยู่นี่
แสดงว่าให้เอาไปตั้งแต่มือหูพี่แล้วสันเนาะ
เนาะ
อ่าพี่น้องนะคะ อันนี้จะเป็นฝันล่าสุดนะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาเงินมาให้
ให้โชคแหน่เนาะ ขอโชคขอลาภนำเพิ่นบาดนี้ก็ขอ
ค่ะ
รอบนี้สิขอ อั่น ให้ตรงตรงเลย
แม่อันตีสามโตอยู่บ่
ยายยายบ่ต้องเที่ยง เสี่ยงหยังบาดขอเอาอยู่ใน อั่น ไม้ซำซีเลยบาดนี้เราบ่ต้องขอ
บ่ต้องไปจุดธูปจุดหยังเนาะ
บ่ บ่จุด
ให้เอาแต่เซียมซีอย่างเดียวเซียมซีอย่างเดียวเนาะค่ะ
ขอสั่นเอาในซำซีแม่น แม่น ถ้า ถ้าซอมเบิ่งว่าฉันออกตัวใดก็เบิ่งมันแม่นอยู่หั้นแหม
แม่ถ้าแม่นว่าเพิ่นให้ ถ้าแม่นว่าเพิ่นให้เพิ่นจะให้แม่นๆก็คือจากเซียมซีแม่นบ่
แม่น ซำซีเราเสี่ยงแม่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกเขย
อ๋อ ลูกเขยบ่แม่แม่นบ่อ๋อค่ะ ลูกเขยแม่หน่อยบ่
ลูกเขยยาย ยายมาเอาพ่อเพิ่น
โอ้
พ่อเพิ่นตายแล้วยายก็อยู่นี่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ยายก็ มาเอาได้อยู่
ค่ะ
ไอ้ สามสิบปีแล้วเอาเลานี่
ค่ะ
เลย อั่น
เราคือเป็นแต่นั่นแท้เราคือเป็นเรียบร้อยดีแท้เนาะ
กลัวแม่ยิงเฮ็ดเวียก
ใช้แฟนเราผู้นั้นบ่
นั่งหวดน่ะอือ
คุณแม่ครับ
อืม
ครับ
แม่คนฝันอายุเท่าใดจ้ะแม่ขอโทษครับแม่
เจ็ดสิบสอง
อายุเจ็ดสิบสองปี
จ้ะ
ครับ อืม
อายุเจ็ดสิบสองบ่แม่
จ้ะ
แม่สวนเป็นคนมีเส้นนะครับ
อืม เจ็ดสองเขียนลงน้ำในอายุ
เอาเป็นอายุของคุณแม่นะครับ เพื่อเพื่อออกตัวเลขโอ้ยเพื่อออกอายุของคุณแม่นะครับ กันไว้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเลขของแม่นี่สิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง สมมุติว่ามื้อนี้น่ะ สมมุติว่าลาวมันสิออกมื้ออื่นจั่งซี้หรือว่ามื้อนี้พี่น้องเอาไปเสี่ยงลาวนำได้ได้ได้เด้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มันมักออกก่อนพร้อมแม่นบ่ค่ะ
แม่น
มันเป็นจั่งซั้นเนาะคันผู้ใดอั่นสมมุติว่าอยากเอาไปเสี่ยงตำลาวในวันที่ยี่สิบห้าก็สามารถเอาไปเสี่ยงได้แม่นบ่แม่
ได้
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเลขรัฐบาลแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อันความฝันของแม่นี่แม่อะจะให้ตีเป็นตัวใดก็
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์สามตัวมีบ่คะ
เราความฝันไหมกันเนาะแม่ เพื่อเพิ่นได้ซอยกันตีฝันว่าจังไดก็แม่
เขามาถามข้าวให้ว่าซื้อข้าวบ่ข้าวห้าถุงสิขายห้าพัน
ครับ ครับ เขาหาถุงสิขายหาพัน
จ้ะ
อืม
ยายก็อธิษฐานอยู่วัดหัวบ่อนน่ะเดะกลางคืนนอนก็ยายบ่ได้อยู่ซื่อซื่อเดะ
ครับ
ค่ำมายายก็สวด
หาถุงสิขายหาพัน
จ้ะ
ถ้าตีสามโตวก็น่าจะเป็นห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์บ่
สิแม่นก็เป็น
ห้าห้าศูนย์บ่เนาะ
ครับ
จ้ะ ก็ยายตี
แล้วกันไว้เนาะครับเนาะห้าห้าศูนย์
ยายนั่นตีอั่น ห้าศูนย์
ครับ
อีแม่ว่าห้าศูนย์แต่ว่ามีผู้หญิงพร้อมเด้สิบ่ห้าห้าสี่กับห้าห้าศูนย์
โอ้ยอย่าอันนี้เนาะเอาอันนี้บ่บ่
มันหลายบ่
บ่มันหลายเนาะ
เอาห้าห้าศูนย์แม่นบ่ค่ะอ๋อเอาเป็นห้าห้าศูนย์ตามคุณแม่ว่านะคะ
จ้ะ ก็เพิ่นอั่น อั่น สมุดเพิ่นเอาไว้หั้นก็ยายผูกไว้เทิงหัวนอนเดะ ค่ำมายายก็สวดแล้วก็พานอน
ครับ
ค่ะ อื
บ่ได้ถิ้มเดะ
ม ค่ะแม่
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวเลขให้ FC เบิ่งก่อนเนาะเป็นความฝัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเว้าฝันให้ฟังซะก่อนพี่น้อง
คันผู้ซื้อนำก็สิถูกแหล้วโตหากรน่ะเนาะ สองหนึ่งนั่น
แต่ว่าอันนี้คันไผอยากเสี่ยงลาววันที่ยี่สิบห้าก็เอาไปเสี่ยงได้
แม่น
ลองเบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มีห้าศูนย์มีเจ็ดสองนะคะ สามตัวห้าห้าศูนย์นะคะ อ่ะ แต่ว่าอันนี้จะเอาเป็นตำไทยเนาะ ใครอยากเอาไปตำลาวก่อนก็ได้นะคะบ่แน่ได้ส่วน เพราะว่าไอ้สังเกตเบิ่งอันเลขของแม่ ถ้าเอาให้ปุ๊บนี่ มันสิออกไล่ออกไปเลยแหมเนาะแม่เนาะ
แม่น
อย่าคือไอ้เฮาไปอัน เสี่ยงเซียมซีมื้อนั้นออกตั้งหลายรอบแหม
อืม
เนาะนะคะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบสี่
สี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมันก็จะเหลืออีก
สามวัน
เหลืออีกสามวันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดป่าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เป็นวันดีบ่แม่วันที่ยี่สิบเจ็ด
เอานัดกันกับเลา
อ๋อครับ
ค่ะ
คันนัดแล้วก็คือบ่เปลี่ยนเดะ
ไป
ครับ
ยายนั่นคันว่า
โอ้แม่ยอมรับ
อืม
ก็ความใดก็
เล่าอีหลี
แม่ตรงครับ
อันนี้เดะ
ตรงซื่อสัตย์
คันอิหยังก็ช่างคันว่ายายหือก็คือหือ บ่เอาหยัง
ครับ
เขาเอาหยังให้ยายก็บ่เอาเดะ คันว่าหือก็บ่ถือ
ครับ
ยอมรับว่าแม่เราเที่ยงธรรมแล้วก็มี
อืม
ก็บ่
สัจจะ
ตรง
เอา
พี่น้อง
มีสัจจะตรงเวลาพร้อมนะครับ
เว้าคำใดคำนั้นยอมรับอยู่ นะคะ
ต้องเว้าให้มันอันนี้ตรงตรงเลยนะ
เรามี
ครับ
ก็เพิ่นจั่งสิเชื่อแต่เราเดะ
อื
ครับ
ม
สิเว้ากะลอกกะแลกข้อยบ่มักเดะ
เราก็ไปกลับมานะแม่
ไปวันที่ยี่สิบเจ็ดคือแม่จะไปขอ
ยี่สิบเจ็ดยามมื้อแลงส่ำนี้ล่ะ รึไปบ่บ่ไปบ่ายค่ำก็ได้เนาะ
ขอกับแม่ตะเคียน
ไปสามโมงสี่โมงยายก็
เดะ
ครับ
สิแต่งหยังท่าอยู่พี้มันสิค่ำ
ค่ะ แม่นไปนี่ล่ะไปก่อนนี่จักหน่อยก็ได้
แม่น
มันจั่งสิ
ยายสิแต่ง
สว่าสว่าง
ขันห้าไว้เนาะ
ค่ะแม่
ก็ขันนิมนต์สองอันขอแต่งไว้นำเพิ่นสิยัดดอกไม้ท่าแล้วก็มาก็พากันไป
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูสิมาเว้นๆแหน่หนูก็สิมาช่วยแม่เบิ่ง
จ้า
แสดงว่าให้รอติดตามวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะแม่เนาะ
จ้า
คุณแม่จะไปขอเพิ่นแบบใด
แล้วไปขออธิษฐานจากคุณแม่นั่นแหล้วอั่น
ครับ ครับ
คุณแม่ อั่น
เซียมซีแม่ตะเคียน
อืมแม่ตะเคียนขอเสี่ยงเซียมซี
อืม
ค่ะ
คันตกออกเท่าใดก็ให้เบิ่งแต่ข้อยเสี่ยง
อืม ครับ
เนาะเสี่ยงทีแรกนั้นบ่ทันอันนี้อยู่ข้อยก็ลืมเสี่ยงว่า
อ๋อ ที่แรกเราบ่รู้ว่าในไม้น่ะมันมันมีสองตัว
บ่แม่นข้อยเคยไปเสี่ยงอยู่ในธาตุอยู่
ครับ
ไปเสี่ยงแต่กี้ก็ได้อยู่
แม่เคยเสี่ยงแล้วเคยถูกบ่
ยายไปเสี่ยงว่าสิมั่นสิยืนบ่อยู่พู้นนั่น
โอ้ ค่ะ
หมู่เขาไปนำกันนั่นไปหมดละหมู่ผีอั่นเป็นสาวไปนำกันน่ะเหลือ
อ๋
อืม
ตั้งแต่ยายนี่น้อง
ครับ
อผู้อื่นไปหมดแล้ว
นุ่งก็บ่มีไปหมดแล้วเหลือแต่ยายนี่ หมู่พวกที่เป็นสาวรุ่นเดียวกัน
ครับ
ค่ะอืม
จ้า
เขาเจ้า
เพิ่นไปเบิดแล้ว
ไปหมดแล้ว แต่น้องยายนี่ก็ไปสี่คน
อีแม่ยังแข็งแรงอยู่เนาะค่ะ บ่
ไปหมดแล้วฮะ
อืม
เอ้ายายเฮ็ดนาอยู่เดะ
โอ้น้องไปหมดแล้ว
ครับ
อืมแม่ยังแข็งแรงอยู่เนาะค่ะเนาะ
ดำนาดำหยังก็จนลูกได้ไปเอารถไปเกี่ยวก็ยังเอา
ค่ะ อ่าเอาตัวเลข
ครับ
ขึ้นมา
ให้อัน FC เบิ่งซะก่อน
ให้แม่ถือบ่ให้แม่ถือก็ได้
เนาะให้แม่ถือ มันหลายกล้องแหม
นะให้แม่ถือก็ได้นะ
เอา
อืมจั่งบ่ได้
เอานี่เอา
อ่ะลกต่ำๆก็ได้แม่
อั่น
เอา
เอา
บ่
อ่าโอเค
ลกต่ำๆ
เออ เอา โอเค อันนี้
นั่นล่ะเจ๊ตังก็สิบ่ได้นั่น
เอา
อ่ะเป็นตัวเลขความฝันของคุณแม่สวนนะครับ
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวหันมาทางนี้นี่แม่แม่เอาวางไว้นี่
เอา
เออโอเค
อ่ะคุณแม่สวนนะครับฝัน
นี่อ่ะ อ่ะจั่งซั้น
ปกติความฝันคุณแม่ปตีให้ตัวเดียวนะครับ 0550 นะครับสำหรับเลข 72 เป็นเลขอายุของคุณแม่นะครับสำหรับ 550 นะครับแอดมินเพิ่มเติมให้นะครับจากได้ 3 ตัวนะครับก็เป็น 550 นะครับ
ค่ะ
อ่ะให้แคปหน้าจอไปด้วยครับเด้อเป็นเลขความฝันนะครับ
จ้า
แต่อย่าลืมนะครับวันที่ 27 นะครับ แม่สวนจะไปขอกับแม่ตะเคียนนะครับ
อ่าอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนั้นก็รอติดตามเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูด้วยนะคะ
ที่วัดนะครับ กดติดตามรอนะครับ
ก็อย่าลืมติดตามทางเพจทางช่องนะคะ เจ๊ตังค์คนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่
จ้า
อ่ะขอบคุณ
เล่าความ
ไม่
คุณแม่สวน
ฝันให้ฟังนะ
เป็นไรค่ะ
นะครับ
คะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดเจอกันเนาะแม่เนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ